ครับพร้อมนะครับพี่ครับเรียนพี่ๆสื่อมวลชนครับผมอเอตกันพงศ์ประยูรศักดิ์วันนี้มากับสสต้านะครับในคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเมื่อวันที่ หก มีนาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวต่างชาติครับท่านบินมาจากสิงคโปร์บินมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะบอกว่าสายการบินบ้านเราสายการบินแห่งชาติของบ้านเรามีปัญหานะครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ ที จี สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับเน้นครับเน้นอีกครั้งนะครับ ที จี สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นเที่ยวบินที่ออกจากสุวรรณภูมินะครับประมาณทุ่มหนึ่งควรที่จะไปถึงสิงคโปร์ประมาณสี่ทุ่มแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเรื่องของการที่ทำให้ระหว่างบินครับกระจกบานหน้าแตกนะครับจึงทำให้จำเป็นต้องบินกลับมาที่สุวรรณภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเกือบเกือบสามร้อยท่านเนี่ยไม่พึงพอใจกับการให้บริการนะครับวันนี้เนื่องจากเป็นสายการบินไทยนะครับ ที จี แล้วก็ เลขที่ใช้ก็คือ สี่ศูนย์หนึ่ง วันนี้ อเอ ขอมาในโมเดล สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับสี่คืออะไรครับสี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับจากผู้ร้องเรียนชาวต่างชาติและคนอื่นนะครับปัญหาที่หนึ่งครับเรียกว่าปัญหาว่าทำไม บินอยู่ดีๆเกือบจะถึงสิงคโปร์แล้วครับอีกไม่กี่พูดง่ายว่ามาไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับทำไมต้องบินกลับมาด้วยจากสิงคโปร์แทนที่จะไปลงใกล้ๆนะครับสุราษฎร์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ตรงนั้นมีมีสนามบินใกล้ๆอยู่ดันบินหัวกลับมาที่ สุวรรณภูมิที่เดิมนะครับทำให้ผู้โดยสารรู้สึกไม่พอใจนี่คือคำถามที่หนึ่งสิ่งที่รับการตอบมาครับคือเขาบอกว่าเมื่อกระจกบานหนึ่งแตก และเขาเช็คแล้วว่าสามารถที่จะบินได้อยู่นะครับในพิสัยปกติเขาจึงขออนุญาตที่จะบินกลับมาที่จุดเริ่มต้นเพราะที่จุดเริ่มต้นมีคำว่า facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อมที่จะให้บริการหลังจากที่มีการลงจากเครื่องนะครับนี่คือสิ่งที่สายการบินตอบมานะครับคำถามที่หนึ่ง C C ที่หรือ สี่ สี่ สี่คำถามแรกนะครับคำถามที่สองครับ เขาถามว่า ทำไมนะครับทำไมเมื่อผู้โดยสารบนเครื่องครับกดกดปุ่มที่ดึงที่ดึงแล้วถามว่าเพราะผู้โดยสารท่านนี้ครับเขาเพิ่งตื่นขึ้นมาเขาก็งงเงียครับแล้วทำไมอยู่ดีแบบอยู่ดีแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กทั้งเครื่องนะครับเขาก็กดปุ่มเพื่อที่จะให้พนักงานที่บนเครื่องบินมาตอบคำถามครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีใครเดินเข้ามาตอบคำถามครับเป็นช่วงที่การให้บริการไม่เป็นมืออาชีพอย่างยิ่งนี่คือสิ่งที่นะครับผู้ร้องเรียนบอกมาครับว่าเอ๊ะเขาเสียเงินนะครับเขาเสียเงินในการเดินทางจากกรุงเทพไปสิงคโปร์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาโดน treat หรือเขาโดนเหมือนกับดูแลเหมือนเขาเป็นผู้อะไรครับผู้ refugee ครับ refugee แปลว่าอะไรครับเหมือนผู้ลี้ภัยครับนี่คือคำถามที่สองนะครับในสี่คำถามต่อมาครับคำถามที่สามครับ เขาถามว่าเฮ้ยทำไมต้องยึดพาสปอร์ตเขาด้วยถูกไหมครับเพราะพาสปอร์ตเป็นสิ่งที่เป็นเอกสารอันเดียวครับที่เป็นเอกสารที่มีความสำคัญมากนะระหว่างเดินทางในสุวรรณภูมินี่ก็ลำบากแย่อยู่แล้วต้องเดินเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็ต้องมีแบบ wristband คือเหมือนผู้ลี้ภัยเลยเขาบอกแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับเขาบอกว่าทางสายการบินบอกว่าต้องทำตามตมตมมีโปรโตคอลหรือมีการจัดการว่าจะต้องมีการยึดพาสปอร์ตนะครับเพื่อเป็นการทำไมเป็นการที่จะหาที่อยู่หรือหาโรงแรมที่เหมาะสมปรากฏว่าโรงแรมก็มีการเปลี่ยนที่ครับตอนแรกบอกว่าไปโรงแรมที่หนึ่งเป็นตัว N สุดท้ายก็ไปอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งคุณภาพก็แย่กว่าเขาก็บอกว่าเพื่อการจัดการที่มีณเวลานั้นแต่ทาง ผู้ที่ให้บริการหรือผู้ที่รับบริการโทษทีครับเขาก็บอกว่าเหมือนจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับครับคือช่องทางการขอโทษครับไม่มีเลยครับทางการบินไม่ได้ส่งมาส่งแค่อะไรครับเขียนใน Facebook ครับว่าเราต้องขอประทานอภัยนะครับที่ทำให้เกิดรู้สึกว่าท่านบริการไม่ดีคือโทษใน Facebook ครับเป็นการเขียนเขียนขอโทษแบบนี้ทั้งที่คนที่ซื้อนะครับก็มีอีมงอีเมลต้องหาช่องทางติดต่อครับไม่เหมือนกับที่อื่นที่เข้ามาเพราะเราได้เชิญทั้งการบินไทยได้เชิญทั้งสายการบินเอมิเรตส์นะครับได้เชิญทั้งสำนักที่เป็นสำนักที่เกี่ยวข้องกับพลพลพลสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้ชี้แจงนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วอีกสายการบินหนึ่งให้ข้อมูลที่ดีกว่ามากๆนะเอ่ยคิดว่าการบินไทยจะต้องมีการปรับปรุงนะครับงั้นมาสู่คำถามที่สี่ครบแล้วนะครับหนึ่งครับทำไมถึงจะบินกลับสองนะครับ cabin หรือการผู้การที่ผู้ให้บริการบนเครื่องเนี่ยทำไมถึงบริการค่อนข้างที่จะไม่เป็นมืออาชีพสามคือทำไมต้องยึดพาสปอร์ตและสี่ช่องทางการติดต่อสื่อสารน้อยไปไหมนะครับก็มาสู่คำว่าศูนย์ครับศูนย์คืออะไรครับโอ้ยขออนุญาตแนะนำครับว่าศูนย์ในที่นี้คือศูนย์การให้บริการครับหรือศูนย์การฝึกอบรมของการบินไทยครับต้องดีกว่านี้ครับปัญหาอย่างหนึ่งเลยครับคือเรื่องภาษานักท่องเที่ยวถามครับว่าทำได้ไหมบอก no no please no no คือทำไมการบินไทยถึงได้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารโดยเฉพาะเรื่องของภาษาครับเพราะฉะนั้นศูนย์จะต้องทำ สาม พี ไว้แนะนำนะครับ สาม พี คืออะไรครับหนึ่งต้อง polite ครับ polite คือต้องสุภาพมากกว่านี้สองครับต้องพร้อมพร้อมแปลว่าทันทีทันใดครับมีปัญหาต้องรีบจัดการเพราะนี่ผ่านมา flight เนี่ยบินวันที่สิบหกนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกือบเกือบสองสัปดาห์ครับยังไม่มีการตอบรับอะไรทั้งสิ้นนะครับและ P ที่สามครับคือ promise ท่านสัญญาอะไรไว้กับผู้โดยสารต้องทำตามสัญญาครับสิ่งนี้เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านไม่ทำตามสิ่งนั้นเลยนะครับและนี่คือศูนย์นั้นศูนย์อบรมต้องดีกว่านี้ครับและสุดท้ายครับคือหนึ่งครับสี่ศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งคืออะไรครับหนึ่งคือเราจะมีการติดตามครับกมธ.คุ้มครองผู้บริโภคจะไม่ปล่อยนิ่งครับเราจะมีการติดตามให้ท่านทำตาม เอ็ม ซี เก้าสิบเก้า ครับ เอ็ม ซี เก้าสิบเก้า คือ Montreal Convention เป็นการข้อตกลงครับว่าถ้ามีการ delay เกินกว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับในกรณีนี้ครับประมาณ สิบหก ชั่วโมง delay การดูแลค่อนข้างแย่มากครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการชดเชยครับต้องมีการคืนค่าตั๋วโดยสารครับทั้งหมดครับและมีการชดเชยไม่มีเรียกว่ามีเลเวลนะครับมีการชดเชยถึงประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญครับ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนี่คือสิ่งที่การบินไทยจะต้องมีการพิจารณาครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาใดทั้งสิ้นนั้นเราจะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องและนี่คือสิ่งที่เราเกิดสิ่งที่เจอนะครับในคณะกรรมาธิการนะครับนั้นเราจะทำตามสิ่งเหล่านี้นั้นอีกเรื่องหนึ่งสสต้าจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างการบินนะครับในการทำงานของสสเรานะครับท่านสสนั้นเชิญท่านสสต้าครับเชิญครับ
ผมภัณฑิล น่วมเจิมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตวัฒนาและเขตคลองเตยนะครับในฐานะโฆษกกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็คงไม่ใช่ประเด็นร้องเรียนครั้งแรกนะครับที่มีต่อการบินไทยนะครับ ผมในฐานะตัวแทนพนักงานรัฐนะครับสสก็เป็นพนักงานรัฐท่านหนึ่งนะครับว่าการปกติเวลาการเดินทางไปต่างประเทศนะครับของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะต้องมีกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าถ้าการบินไทยเนี่ยมีตั๋วจะต้องไปเลือกจากการบินไทยก่อนนะครับถ้า การบินสายการบินอื่นนะครับมีราคาตั๋วที่ถูกกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะไปซื้อตั๋วจากซื้อบัตรโดยสารจากสายการบินอื่นได้นะครับเงื่อนไขเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรมในการแข่งขันนะครับเพราะอะไรครับเรา เดินทางไปต่างประเทศนะครับหลายครั้งเนี่ยไม่นับเรื่องข้อร้องเรียนนะครับที่การบินไทยเนี่ยต้องมีการปรับปรุงการให้บริการนะครับเราควรจะมีสิทธิ์เลือกได้นะครับไม่ควรจะมาติดอยู่ที่เงื่อนไขของกรมบัญชีกลางที่สืบเนื่องมาจากมีมติครม.แล้วก็มีหนังสือเวียนของกระทรวงการคลังออกไปว่าเงื่อนไข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องมีราคาต่ำกว่าคือต้อง ถามราคาจากการบินไทยก่อนการบินไทยต้องไม่มีที่นั่งถึงจะไปสายการบินอื่นได้ซึ่งอันนี้ในฐานะผู้บริโภคนะครับเราก็มาทวงสิทธิ์ของเราเหมือนกันนะครับว่าถ้าเผื่อสายการบินอื่นเขาบินตรงเขาบินเร็วตรงเวลากว่าและราคาถูกกว่าทำไมเราจะไม่สามารถช่วย ประหยัดงบประมาณภาษีของพี่น้องประชาชนได้นะครับทำไมควรจะต้องเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วต้องการบินไทยต้องตั๋วไม่ว่างด้วยนะครับกลายเป็นเหมือน เปรียบเปรียบเปรียบเออเหมือนผูกขาดนะครับเหมือนเราผูกขาด บริการจากภาครัฐอยู่ทั้งๆที่ความจริงการบินไทยท่านหลายท่านก็ทราบว่าหลุดพ้นจากสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจไปแล้วนะครับเปรียบเสมือนผู้ให้บริการสายการบินเอกชนรายหนึ่งเท่านั้นทำไมรัฐจะต้อง favor หรือไปอุ้ม การบินไทยเพียงเจ้าเดียวการบินไทยไม่ใช่สายการบินแห่งชาติอีกต่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องนะครับทางกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคก็ได้มีหนังสือออกไปทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะขอให้ทบทวนมติครม.แล้วก็ขอให้ ทบทวนหนังสือเวียนที่ออกไปจากทางกรมบัญชีกลางนะครับเพื่อประโยชน์ของรัฐเองด้วยในการประหยัดเงินงบประมาณและประโยชน์ของผู้บริโภคเองด้วยในฐานะที่เราพนักงานรัฐก็เสียค่าบริการในการที่จะเดินทางกับสายการบินเหมือนกันนะครับเราควรจะมีสิทธิ์เลือก โดยไม่ จำกัด เงื่อนไขค่าตั๋วค่าบัตรโดยสารที่จะต้องต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเผื่อเขาบริการดีกว่าบินตรงเวลากว่าเราก็ควรจะมีสิทธิ์เลือกในฐานะผู้บริโภคนะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับลงข่าวการบินไทยคงกลัวคงตกใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า ทุกท่านเคยบินกับการบินไทยท่านก็คงทราบอยู่แล้วนะครับเรื่องการบริการเรื่องเรา เสนอแนะตรงนี้เพื่อประโยชน์ของการบินไทยเองเขาจะได้ไปปรับปรุงการให้บริการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันไม่ใช่มาผูกขาดด้วยเงื่อนไขของภาครัฐดังที่เคยเป็นมานะครับขอบคุณมากครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ